สวิงพร้อมคนพร้อมพี่น้องเสียงว่าฝนตกอย่างแรงทั้งบ้านพานมือครับกำลังจะออกไปจับอึ่งครับพี่น้องติดตามรับชมครับจะหมานไหมมาถึงแล้วครับพี่น้องโอ้ฝนตกอย่างแรงครับน้ำขังเลยครับโอ้รอตะวันตกดินครับเราไปลุ้นกันนะครับ น้ำขาวพลาบเลยครับ แยกย้ายกันไปครับ อันนี้หมานแล้วครับ ตัวแรก เอาละมาแล้วครับตัวแรกอึ่งกระโดนด้วยอยู่กับถนนแฮะ โอ้ ขับตามถนนกับที่พอได้จับอยู่มั่งทางนั้นเนาะมันมานครับมันมาน โอ้ยคือจะไม่ไข่แล้วครับอึ่งตัวผู้แน่เลย มานับหนึ่งนับหนึ่ง อึ่งกระโดนอีกตัวหนึ่งครับ อ๋อแต่ตัวไม่ใหญ่ นับสองนับสองไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆโอ้โหจุดนี้ลงละงมเลยครับไปอยู่กลางบ่อเลย โอ้ เอาไม่ถึง อึ่งกระโดนด้วย ตัวนี้ไข่ไหมพี่น้อง คิดว่าไข่ไหมครับตัวนี้ อือหือเอ็ดเปียดเลย อึ่งกระโดนครับ โอ้โหจุดนี้ลองละงมเลยครับเสียดายตักไม่ได้
เดินหาอยู่สามชั่วโมงครับพี่น้องแค่พอได้ต้มครับอึ่งไม่ค่อยออกครับคนก็หลายหลายคนหลายกว่าอึ่งครับแต่เอาละขนาดนี้ก็ถือว่าแล้วเวลาแล้วครับพอได้หายหิวอึ่งครับอึ่งฝนแรกเนาะจักมีตัวไข่ดึงไม่ดู <laughs> ผสมกันไปครับหลายชนิดอึ่งเลย